สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ ครับวันนี้เราจะมาต่ออักษรจีนหนึ่งร้อยตัวที่ใช้บ่อยที่สุดหรือที่มีการใช้ความถี่มากที่สุดของตัวอักษรจีนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สี่แล้วครับถ้าหากว่าท่านไหนเป็น ผู้ชมใหม่พลาดมาก็ย้อนกลับไปดูนะครับครับอักษรจีนหนึ่งร้อยตัวถ้าท่านเรียนหมดไปนะครับก็ท่านก็จะสามารถอ่านเอกสารที่เขียนด้วยตัวอักษรจีนนี้เข้าใจถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่อักษรจีนหนึ่งร้อยตัวนี้นะครับครับแล้วนักเรียนทุกคนก็ยังสามารถได้เรียนรู้ระบบการออกเสียงของจีนหรือการจำตัวอักษรจีนอย่างข้างในจะมี การเปลี่ยนเป็นคำตัวอักษรจีนหรือว่าวลีสั้นๆของของจีนแล้วก็เช่นกับบทนี้แล้วก็ยังจะได้เรียนรู้กับ บทสนทนาของอักษรจีนครับวันนี้เราก็เริ่มนะครับครับก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อการ ประหยัดเวลาเราก็เลยเตรียมบทไว้แล้วนะครับครับวันนี้เราจะมีเรียนอักษรจีนอยู่ สามตัวนะครับก่อนที่จะเรียนเนี่ยเราจะมาดูบทสนทนานี้ก่อนนะครับอ่าฮะโอเคตุ้ยขว้านะครับตุ้ยขว้าตุ้ยขว้าโอเคเราเขียนพินยินไทยนะครับเตออุยตุ้ย เตออุยตุ้ยเฮออูอาขว้าตุ้ยขว้านะครับสนทนานะครับตุ้ยขว้าสนทนาเอ他家有地种不อันนี้ก็คือเป็นประโยคคำถามที่ค่อนข้างพิเศษนิดหนึ่งนะครับเพราะปกติแล้วภาษาจีนข้างหลังจะมีคำว่ามา ประโยคคำถามจะมีมาอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับจะมีมาอยู่ข้างหลังแต่ประโยคนั้นไม่มีนะครับอันนี้ก็他家有地种不อ๋อ喜欢不爱不ไอ้ปูเลยนี่ก็เสียงสูงขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับเป็นเสียงสั้นแต่มันจะยกเสียงสูงขึ้นนะครับ他家有地种不อันนี้นะครับอ่าทีนี้ปีต่อไป有他家有地可种有他家有地可种นะครับประโยคแรกนะครับ他家有地种不有他家有地可种อันนี้ก็บทสนทนาของเรานะครับก็คือพินยิน他家有地不อันนี้เอาภาษาไทยทับเสียงอยู่นะครับ他家有地种不อ่าอันนี้ข้างหลังสูงขึ้นไป他家有地种不ปีต่อ有มีนะครับ他家有地可种他家有地可种อันนี้ก็คือนะครับภาษาไทย有他家有地可种อ้าวเปเป็นภาษาไทยก็คือ他家เราก็เรียนมาแล้วใช่ไหมครับ有地有地不他家有地不他家ไม่ต้องบ้านเขา有มี地地นี่เป็นคำศัพท์ของเรานะครับ地ครับอันนี้คำศัพท์นะครับ地ตัวนี้เป็นคำศัพท์ของวันนี้อ่า地อ่า地คำศัพท์ตัวแรก地นะครับตี้ไอ้นี้ตัวอักษรตัวนี้ตี้ตัวนี้จะออกเป็นสองเสียงนะครับเด็กข้างในนั้นจะออกเป็นเสียงตี้นะครับตัวอักษรตัวนี้ออกสองเสียงเสียงที่หนึ่งก็คือตี้ เสียงที่สองเตอนะครับอ่าตี้อันนี้เอาเอาตี้ก่อนนะครับ他家有地不ความหมายก็คือบ้านเขามีที่ดินไหมมีที่ดินมีไร่นาไหมมีนาไหมมีที่ดินไหมอ่าปีตอบว่า有มี有หรือมีเราเรียนมานะครับ他家有地可种他家有地可种有บ้านเขามีที่ดิน可种ก็คือทำ可种สองตัวนี้หมายถึงเออบ้านเขามีที่ดินทำไร่ทำนาได้สามารถทำปลูก ทำอะไรได้ได้ใช่ไหมครับบ้านบ้านนี้ อันนี้ก็可种อันนี้可可可ได้ยินคำศัพท์นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นคำศัพท์อีกตัวหนึ่งนะครับ可可แล้วก็จุ้งนะครับฉะนั้นบทนี้เราจะมีคำศัพท์สามตัวนะครับตี้ แล้วก็เขอจุ้งอันนี้ครับตี้เขอ แล้วก็จุ้งนะครับโอเคจุ้งมีตัวอักษรเต็มอยู่ต้องเขียนมาครับเพราะว่าเพื่อในการจำอย่างสะดวกก็เลยเขียนตัวอักษรเต็มมาด้วยนะครับตี้อ่าเตอออกสองเสียงนะครับตี้ตัวแรกก็จะแปลว่าดินหรือว่าพื้นดินถ้าตี้นะครับอ่าตี้ตัวนี้จะแปลว่าดิน นะครับที่ดิน โอเคนะครับดินที่ดินหรือว่าเพียนดินนะครับแล้วแต่นะครับ ดูดูที่บริบทนะครับอ่าที่ดินเพียนดินพื้นดินเตอถ้าออกเสียงเป็นเตอนะครับถ้าออกเสียงเป็นเตอ ครับถ้าตัวนี้ออกเสียงเป็นเตอนะครับอ่าเตอ สิ่งนี้นะครับจะเป็นคำช่วยเฉยๆนะครับคำช่วย อ่าเป็นคำช่วยนะครับวันหลังเราจะเรียนดูเตอคำช่วยนะครับอ่าก็คือเตอตี้กับเตอต่อไปตัวที่สองคำศัพท์เขอนะครับเขอเขอนี่แปลว่าหน้าหน้านะครับครับถ้าหากเราไม่ไม่เอาออกมาอยู่ที่ญี่ปุ่นเขาจะที่เอ่อบทอื่นหรือว่าตำราเรียน เล่มอื่นนะครับเขาจะเอาเขอตัวนี้ไปคู่กับคำว่าเขออ้ายนะครับเขออ้ายก็จะแปลว่าน่ารักนะครับฉะนั้นที่นี้ก็แปลว่าหน้านะครับเขอเขอแปลว่าหน้านะครับอ่า ตัวที่สามจงนะครับจง ครับตัวอักษรตัวนี้นะครับอักษรตัวนี้ก็ออกได้สองเสียงนะครับอ่าตัวนี้นะครับตัวข้างในเป็นตัวเต็มนะครับออกได้สองเสียงเสียงแรกก็คือจงนะครับเสียงที่สองจุ้งนะครับโอเคถ้าหากว่าออกเป็นจงก็จะแปลว่าชนิดแบบนะครับชนิดและแบบนะครับถ้าตัวนี้ออกเป็นเสียงสี่จุ้ง กับจุ้งจุ้งก็จะแปลว่าปลูกนะครับปลูกปลูกต้นไม้ปลูกอะไรนะครับอ่าจุ้งตี้อ่าจุ้งชู่นะครับถ้าจงก็จะแปลว่าชนิดหรือว่าเมล็ดพันธุ์ก็ได้นะครับในบทนี้ก็คือจะใช้ความหมายหลักๆก็คือแปลว่าเมล็ดพันธุ์ อะไรสักอย่างนะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวเมล็ดพันธุ์อะไรพืชพันธุ์อย่างนี้นะครับจะใช้ความหมายตัวนั้นนะครับ ครับโอเคนะครับแล้วก็คือบทนี้ทั้งบทนะครับเราอ่านอีกรอบนะครับ他家有地不有他家有地可种นะครับนี่ก็คือ地的可จุ้ง จงสองเสียงนะครับอ่าจงจุ้งออกได้สองเสียงนะครับอ่าโอเคอันนี้เป็นครับต่อไปเราก็จะมาเรียนอีกคำศัพท์ทั้งสามตัวนะครับครับตัวแรกคำศัพท์ตัวแรกนะครับ คำศัพท์ตัวแรกเมื่อกี้ที่เรา ได้ดูมาตี้นะครับตี้ ตี้โอเคนะครับอันนี้คำศัพท์ตัวแรกนะครับตัวอักษรเขียนเป็นอย่างนี้ครับตัวอักษรนะครับตัวอักษรนะครับในตัวอักษรจริงๆจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับอันนี้เป็น สองส่วนนะครับในอักษรภาพก็ครับอักษรภาพก็ส่วนนี้น่าจะเป็นคล้ายกับก้อนหินพื้นดินนะครับไอ้ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นงู เป็นงูอะไรสักอย่างนึงนะครับอ่าเป็นงูมีหางออกมานะครับเป็นงู แล้วก็มีหางนะครับประมาณนี้ครับครับเราดูตัวอักษรภาพนะครับ ตัวอักษรภาพก็คือว่า ในผืนหญ้าใน เออในในที่ดินในหญ้านะครับมีทั้งต้นไม้ต้นหญ้านะครับแล้วก็มีงูมีงูมีสัตว์ทุกอย่างสัตว์เลื้อยคลานทุกอย่างเยอะแยะมากมายฉะนั้นหมายถึงว่าดินที่ดินนะครับที่พื้นดินครับโอเคนะครับครับไอ้นี้เมื่อกี้เราบอกแล้วตัวอักษรตัวนี้เราจะออกในสองเสียงนะครับเสียงที่หนึ่งก็คือนะครับเสียงที่หนึ่งก็คือตี้นะครับ ครับตี้อ่าเสียงที่สองก็คือเตอนะครับเตอเตอนะครับเอาเรามาดูนะครับตี้กับเตอนี้ถ้า ออกเป็นเสียงตี้ตี้ก็จะเป็นดินนะครับดิน หรือว่าผืนดินนะครับเพียนดิน ไอ้เพียนดิน ดินเพียนดินนะครับที่ดินก็ได้ที่ดินที่นา หรือที่ดินนะครับ อ่าหรือว่าที่ดินนะครับอ่าไม่เขียนแล้วครับที่ดินต่อไปเตอเตอได้เป็นคำช่วยเฉยๆนะครับคำช่วยนะครับเตอ เตอก็จะเป็นคำช่วยนะครับเตอครับออกสองเสียงนะครับอ่าตัวอักษรตัวนี้ครับตี้นะครับ ดินเพียนดินหรือว่าที่ดินต่อไปตัวที่สองก็เตอเสียงสั้นเป็นคำช่วยนะครับเตอเป็นคำช่วยนะครับเรามาดูการออกเสียงนะครับอ่าเอาเตอเราเราเราตัวตัวนี้ก่อนนะครับตี้ เตอนะครับเป็นเสียงพยัญชนะเตอแล้วก็สระอีนะครับแล้วก็เสียงสี่ใช่ไหมครับอ่าอะไรก็เตออีตี้ฉันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราลองดูนะครับเอาเป็น อ่าอย่างนี้นะครับเสียงพยัญชนะเตอ บวกกับสระอีบวกกับเสียงสี่นะครับโอเคเลยแบบนี้ตี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเราจะใส่เข้าไปทั้งสี่เสียงนะครับเตออี เสียงหนึ่งตี เสียงสองเตออีตี เตออีตีเตออีตีเสียงของเขาเองนะครับอันนี้ก็คือจริงๆอีเนี่ยต้องมีจุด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 นะครับแต่ว่าเมื่อมีสัญลักษณ์วรรณยุกต์ นี้ เราก็มาเขียนทับจุดจุดจุดนี้อ่าก็คือหมายถึงว่าถ้าหากเราไม่มีวรรณยุกต์ สัญลักษณ์วรรณยุกต์เราก็ต้องเขียนอย่างนี้นะครับเมื่อมีสัญลักษณ์มาเราก็ต้องทับขึ้นไป สิ่งไหนก็แล้วแต่เราก็ทับขึ้นไปข้างบนนะครับก็เลยต้องเขียนอย่างนี้นะครับเตยีตี้นะครับโอเคเราลองดูนะครับ เตยีอันนี้เตยีเสียงสี่นะครับเตยีตี้อันนี้เตยีตีตี ตีตี้นะครับออกได้สี่เสียงครับตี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 ้นะครับตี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 ้ครับอันนี้สี่เสียงส่วนข้างบนนี้เตเสียงที่สองเตเออ อ่าเตนะครับบวกกับ อ่าเตมาประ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 กอบกับสระเออนะครับเป็นเสียงสั้นอันนี้เป็นเสียงสั้นไม่มีเสียงวรรณยุกต์นะครับอันนี้ไม่มีนะครับอ่าเป็นเสียงสั้นนั้นก็จะต้องเขียนเป็นอย่างนี้เตเออนะครับอ่าเต ไม่มีเสียงวรรณยุกต์นะครับที่นี่ไม่มีนะครับที่นี่ว่างไว้อ่าบวกไม่ได้อันนี้ว่างไว้นะครับไม่มีเตเอเตนะครับเตเตที่เป็นคำช่วยโอเคแล้วทั้งสี่เสียงนะครับตี้ ตี้อ่าหรือว่าเตนะครับอ่าวันนี้เราก็จะมาดูความหมายหลักๆของเขาที่คำว่าตี้นะครับตี้เนี่ยเราจะแต่งกับคำศัพท์ที่เราเรียนมานั้นก็คือก่อนที่หน้าหน้านี้ก็คือก่อนที่คลิปที่สิบสามประมาณนี้นะครับก็ทั้งหมดเราเรียนมาเกือบสี่สิบตัวนะครับโอเคตัวตัวแรกนะครับครับอ่าเราจะมาดูนะครับเปลี่ยนเป็นคำ อันนี้ก็คือ主词นะครับ หรือว่า短语นะครับ短语ก็จะแปลว่าวลีสั้นๆนะครับ短语อ่าบางทีอาจจะ主句句ก็คือจะเป็นประโยคนะครับประโยคเนี่ยอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับอาจจะยังไม่ได้มีนะครับโอเคเรามาดูเป็น主主词ก่อนนะครับเปลี่ยนเป็นคำครับไอ้คำศัพท์ที่เราเรียนมาตัวง่ายๆตัวแรกก็คืออะไรครับอ่าต้าต้าในเรียนนะครับต้าตี้ โอเคนะอาพินยินเตออาต้าเตออีตี้ต้าตี้ ต้าตี้หมายถึงพื้นเพียนดินที่เราอยู่นี้ปึกเพียนดินของเราอยู่นี้นะครับเพียนดินต้าตี้ ต้าตี้นะครับอ่า อีกตัวหนึ่งที่คู่กับคลิปที่แล้วที่เราเรียนมาตี้ ช่างโอเคนะอ่าตี้ช่างเราเพิ่งผ่านมานะครับคำศัพท์ตัวนี้ช่าง ของคลิปที่สิบเออสิบเท่าไหร่นะ คลิปที่สิบสามนะครับตี้ช่างตี้ช่างก็จะแปลว่าบนดินบนดินนะครับบนดินนะครับตี้ช่างจะได้มีตี้ช่างวันเราบอกว่าช่างกับ下ความหมายที่ตรงกันข้ามกันใช่ไหมครับโอเคเราก็เขียนอีกตัวหนึ่งก็คือตี้ อ่า下 จากนั้นตี้下มีตี้ช่างเราก็ต้องมีตี้下ใช่ไหมครับอ่าเตอีตี้ อีอา下地下อ่ามีตี้ช่างแล้วก็มีตี้下อันนี้ก็เหมือนใต้ดินอยู่ที่ในใต้ดินนะครับอ่าช่างก็คือบนพื้นดินนะครับบนพื้นดินใช่ไหมครับ บนพื้นดินนะครับอันนี้คือปูนข้างบนนะข้างบนพื้นดินนะครับ อันนี้คือใต้นะครับใต้ดินใต้พื้นดิน ประมาณนี้ครับไม่เขียนแล้วนะครับประมาณนี้นะครับอ้าวเราบอกเขาบอกดีกว่า อ่ะครับต้าที่ก็คือเพียนดินนะครับอ่ายังมีอีกตัวหนึ่ง หลี่เราก็ได้เรียนแล้วใช่ไหมครับหลี่เบียในนะครับข้างในนะครับหลี่แล้วนะครับอ่าหลี่แล้วก็เรียนแล้วก็อะไรตี้หลี่ อ่าตัวนี้地里ใช่ไหมครับเตออีตี้ เลอีหลี地里里แปลว่าในใช่ไหมครับถ้าอันนี้地里เราก็จะแปลว่าอยู่ที่ในในนา ในไร่ในนา地里เอ่อ地里有什么东西可以吃的ในไร่ในนานั้นมีอะไรกินได้นะครับ地里种了很多东西ในนาในไร่มีของปลูกตั้งเยอะแยะปลูกตั้งเยอะแยะนะครับอ่าอีกข้อหนึ่งนะครับ地อ่าอันนี้คู่กับคำศัพท์ที่เราเพิ่งเรียนมา คลิปที่แล้วอ่าอันนี้地面ใช่ไหมครับเตออีตี้ มออีอานเมียนนะครับ地面ก็คือของ คำว่าเมียนนี้ของ我从上面下来ใช่ไหมของบทที่แล้ว我从上面下来อันนี้ก็地面ครับ地面หมายถึงว่า ปูน พื้นดินอยู่ที่อ่าพื้นดินของเรานี่แหละง่ายๆนะ地面นะครับ地面地面太脏了เออพื้นดินมันสกปรกนะครับอ่า地面พื้นดิน太脏太脏了อีกตัวนึงนะครับแล้วก็เรียนมาแล้ว地地点ใช่ไหมครับอ่าอันนี้ขึ้นเป็นนิดหนึ่งเขียนผิด ไม่ได้ผิดหรอกเขียนไม่คืออะไรครับ地点อันนี้คือเตออี地เตออีอัน点นะ地点地点点点นั่นก็ผ่านมาแล้วน่าจะคลิปที่สิบเอ็ดหรือสิบสองนะครับ点点นี่จะแปลว่ามุมอ่าหรือสถานที่นะครับ点แปลว่าจุดฉะนั้น地点ที่จะแปลว่าสถานที่ อ่าสถานที่จุดในจุดหนึ่งอ่า什么地点อยู่ที่ไหนอ่า地点在哪今天的聚会地点在哪นัดเจอกันวันนี้อยู่ที่ไหนนะครับ地点不变สถานที่ไม่เปลี่ยนโอเคเนาะฉะนั้นตัวนี้地ตัวนี้ที่จะมาคู่อะไรก็คืออะไรครับ大地ผืนแผ่นดิน地上โอ้ที่บนพื้นดิน地下ใต้ดินใต้ที่ดินนะครับต่อไป地里地里จะเรียกในในไร่หรือในนา地面ก็คือปูนพื้นดินอ่า地面อะไรก็地面นะครับต่อไป地点地点ก็คือ สถานที่นะครับครับอันนี้ก็คือคำศัพท์คำว่าตี้ต่อไปเราจะดูคำศัพท์คำว่าเมื่อกี้นะครับตี้ตัวนี้นะครับเราก็ส่วนมากเราตัวอักษรตัวนี้เราก็จะเอ่อส่วนมากจะพูดถึงคำว่าตี้ตัวนี้เป็นหลักนะครับที่ว่าพื้นดินแผ่นดินนะครับส่วนเตอนี้ก็ยังไม่ได้ค่อยพูดถึงเพราะเป็นคำช่วยคำช่วยนี้เรายัง ต้องใช้เป็นใน ประโยคใช้เป็นประโยคนะครับฉะนั้นก็คือเราอาจจะยังไม่ได้พูดถึงเท่าไหร่นะครับวันหลังเราก็มาเรียนรู้เอานะครับครับตัวต่อไปคำศัพท์ตัวที่สองนั้น จะเป็นตัวที่สอง คำศัพท์ตัวที่สองนะครับโอเคนะครับตัวอักษรเห็นอย่างนะครับง่ายๆนะครับขีดหนึ่งแล้วก็สี่เหลี่ยม ลงไปนะครับตัวอักษรจะออกเสียงเคเออเสียงสาม เขอใช่ไหมครับเคเออเขอนะครับเขอภาษาไทยน่าจะทับเสียงนะครับ โอเคครับภาษาไทยทับซิมีอย่างนี้นะครับคือเออ เขอนะครับเขอเขอเขอนี่จะเปบิน อะไรนะหน้าเพราะเมื่อกี้เราบอกว่าเขอนี่มาจากว่าเขอไอ้น่ารักเขอนะครับหน้าเขอนะครับส่วนตัวอักษรเขอนี้ก็ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นอะไร ส่วนฝั่งนี้จะเป็นล่ามอะไรนะล่ามขอนขอน ไอ้ในขอนสมัยมนุษย์โบราณของเรานะครับล่ามขอนนะครับไอ้เป็นปากนะครับโอเคเราดูตัวอักษรไอ้ ภาพนะหรืออักษรภาพนะครับจะเป็นก็คือด้ามขอนแล้วก็ใช้ปากหมายถึงว่าเออล่ามขอนนี่ได้รับอนุญาต อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับจากนั้นเขอตัวอักษรก็จะง่ายๆนะครับก็คือด้ามขอนขอนมนุษย์โบราณใช่ไหมครับแล้วก็มีปากอยู่ข้างในแล้วก็เขอนะครับเขอเขอนี่จะแปลว่าหน้านะครับโอเคนะครับจากนั้นเขอนี้ก็เรามาลองดูไอ้เตียงปินคำ นะครับเตียงปินอะไรครับ วลีนะครับ主词โอเคนะเตียงปินคำหรือว่า短语组成短语นะครับ短语ก็คือคำว่าวลีสั้นๆนะครับโอเคตัวแรกเขอเขอเขอนี่มาเตียงกับ คำศัพท์ของเราที่เคยเรียนมาตัวแรกๆก็คือเขอโอเคนะเขอเออเอออะไรหนึ่ง อ่า你能不能不说了你能不能不说了ไม่รู้ว่าคลิปอะไรนะครับ可能可能ก็แปลว่าอาจจะนะครับ可能โอเค可能นะครับอาอาจจะ อันนี้ก็อาจจะนะครับอาจจะสักอย่างหนึ่ง可能หรือว่าเป็นไปได้นะครับหรือความหมายว่าเป็น อ่าไปได้ นะฮะโอเคนะ可能可能เป็นอาจจะ อาจจะหรือว่าเป็นไปได้他今天可能不来了วันนี้เขาอาจจะไม่มาแล้ว อ่า有这可能เออเป็นไปได้นะ有这可能เป็นไปได้นะครับ可能อ่าต่อไปอีกตัวก็คือ可可行行เราก็เรียนแล้วใช่ไหมครับ可行可行行ก็คือที่เราเรียนมารูปภาพปิดทางนั่นนะครับ可行โอเคนะอ่าพินยินนะครับ可เออ可ซีอิง行นะครับ可行นะครับ可行จะแปลว่าได้เออทำได้เออเป็นไปได้ทำให้ทำได้ไหมนะ ใช้ได้ประมาณนี้นะครับอ่า可行น่าจะแปลว่าใช้ได้นะครับ อ่าใช้ได้ เช่น你的你的这个提议可行หรือว่า你的方法可行ไอเดียของคุณเอ่อวิธีของคนนั้นใช้ได้可行อ่าใช้ได้เออดำเนินการได้ประมาณนี้นะครับ可行ใช้ได้นะครับอ่าเสร็จแล้วมีอีกตัวหนึ่ง可นี่ที่จะคู่ใดก็คือ คือเออ อ่าตัวที่สามที่เราจะเตียงนะครับเขอ อ่าแล้วข้างหลังจะตามด้วยคำว่าเย่า 可要จุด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 อ้าวเราไปกำชับอะไรสักอย่างหนึ่งอ่า你可要小心啊一个人在外面你要可要小心点啊นะครับ开车可要小心ขับรถก็ต้องอะไรครับระมัดระวังนะครับนี่可要เราไปกำชับอะไรสักอย่างหนึ่งครับอันนี้可要นะครับ可要ครับ可นี่ก็ผ่านไปแล้วโอเคครับเราจะมาต่อคำศัพท์ตัวที่สามนะครับคำศัพท์ตัวที่สามก็คืออ่าโอเคนะอันนี้เขียนเป็นตัวอย่างนี้ตัวตัวโยกในแผ่นดินใหญ่ที่จีนใช้นะครับเสร็จแล้วตัวเต็มตัวเต็มก็คือแถวไต้หวันหรือฮ่องกงหรือที่คนจีนที่อื่นใช้นะครับโอเคตัวอักษรตัวนี้ก็จะออกได้เป็นสองเสียงใช่ไหมครับอ่าโอเคเสียงที่หนึ่งจืองจง เสียงที่สองนะครับจือง จุ้งนะครับออกได้สองเสียงนะครับถ้าจืองจงโอเคภาษาไทยลองดูนะครับไม่รู้ถูกไหมจืองจง เสร็จแล้วก็จืองจุ้งนะครับจืองจงจืองจุ้งนะครับถ้าไม่ถูกก็ขอคอมเมนต์มานะครับอ่าเสียงแรกจง จงจงนี่จะเป็นชนิดก็ได้นะครับ อ่าชนิดอ่าหรือว่าแบบแบบเปรียบแบบไหนแบบหนึ่งนะครับอ่าโอเคจงนะครับจงหรือว่า ความหมายหนังๆในบทนี้ก็จะแปลว่า เมล็ดพันธุ์จะแปลว่าเมล็ดพันธุ์นะครับจุ้งถ้าจุ้งตัวนี้จะแปลว่าปลูกนะครับปลูกอ่าโอเคสองความหมายสองเสียงนะครับอันนี้ เสียงที่หนึ่งจงจะแปลว่า ชนิดหรือว่าแบบเอความหมายหลังๆก็คือจะแปลว่าเมล็ดพันธุ์ เมล็ดของพันธุ์พันธุ์ข้าวนะครับส่วนตัวที่ สองจุ้งจุ้งก็จะแปลว่าปลูกนะครับโอเคเราดูตัวอักษรภาพนะครับ จงนี่ก็คือเหมือนกับคุณเรากำลังสะพายอะไรนะ เอ่อกระสอบนะครับก็ไปยืนอยู่ข้างๆของเข่า เข่าฟางนะครับอาจจะเป็นเข่าฟางครับความหมายก็คือว่า กระสอบที่สะพายนั้นไม่ถึงเอาเมล็ดข้าวนี้ไปปีหน้าอาจจะจะเลยเป็นกระสอบใหญ่ๆนะครับอ่าเหมือนก็เราจะมาดูตัวอักษรธีมตัวนี้ก็คืออ่าอันนี้เป็นต้นข้าวนะครับเป็นต้นข้าวอ่าต้นข้าวเราเคยเรียนมาแล้วนะครับใช่ไหมครับอ่ามีต้นข้าวมีต้นข้าวอ่าอันนี้คือต้นข้าวใช่ไหมอ่าอันนี้ดวงข้าว ส่วนตัวนี้ออกเสียงว่าฉงนะครับตัวนี้ออกเสียงว่าฉงหมายถึงว่า ฉงตัวนี้ความหมายก็ว่าใช้ซ้ำได้ใช้ซ้ำได้ก็คือความหมายที่เขามาก็เอาเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี้ยเอามาใช้ซ้ำได้แล้วก็ เมื่อเอาเมล็ดพันธุ์เข้ามาใช้ซ้ำก็คือในกระสอบที่เขาสะพายก็จะได้เต็มนะครับฉะนั้นตัวนี้ก็จะหมายถึงว่าความหมายของเขาก็คือจินตนาการไปก็หมายถึงว่าเป็นพันธุ์เมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดพันธุ์เอามาใช้ซ้ำได้แล้วก็กระสอบที่สะพายมาก็จะได้เต็มๆนะครับประมาณนี้ครับต่อสอนตัวนี้ตามที่ อักษรภาพที่เขาอธิบายแล้วก็ตามที่ไปดูก็น่าจะประมาณนี้ครับฉะนั้นโอเคนะจงจงสองเสียงนะครับโอเคนะครับอ่าจากนั้นเราวันนี้จากนั้นเมื่อเรามาแต่งเป็นคำนะครับมาแต่งเป็นคำแล้วก็จะแต่งเป็นสอง สองตัวนะครับ อ่าจู 词นะครับ หรือว่า短语โอเคเปลี่ยนเป็นคำสั้นๆ หรือว่าวลีสั้นๆโอเคนะอ่าตัวแรกเราใช้ส่งก่อนนะครับอ่าตัวแรกก็คือส่งเราใช้ส่งก่อนนะครับเสียง สามก่อนนะครับซืออง จงอ่าโอเคนะจง จงจงที่เราจะใช้ความหมายว่า总之总之总之那点之ยังไม่ได้เรียนนะครับจงถ้าจงต่างหากก็จะแปลว่าเออ นะครับถ้าจงต่างหากนะครับก็จะแปลว่าเมล็ดพันธุ์ พืชพันธุ์พันธุ์ พันธุ์เช่นนะครับจงหมา พันธุ์ พันธุ์พันธุ์ม้านะครับจงจี้ก็คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พ่อพันธุ์แม่กันแม่พันธุ์ไก่นะครับจงไอ้ตัวนี้โจ้จงเออจะเก็บไว้เป็นพันธุ์นะครับอ่าอันนี้ก็ถ้าใช้ตัวเดียวนะครับเสร็จแล้วโอเคอ่าจงยังมีความหมายว่าชนิดใช่ไหมครับอ่าเราจะมีอะไรยี่จงอันนี้ออกเป็นเสียงสีนะครับ ยี่จงก็คือหมายถึงอ้าวหนึ่งชนิด อ่ายี่จงหนึ่งชนิดนะครับต่อไป三种三种ก็จะเป็นสามชนิดแล้วใช่ไหมครับ四安三นะครับ三种ก็คือสามชนิด อ้าวอีกตัวหนึ่งครับที่เราเรียนมาเพิ่งผ่านมาครับบทที่แล้ว บทที่สิบสองที่เกี่ยวกับเนื้อนะครับโอเคตัวจง อ่าตัวจงก็จะมากใช่ไหมครับตัววัวตัว ตัวจงตามที่เรียนมาก็คืออ่าตัวจงก็ต้องแปลว่าครับหลายชนิดหลายชนิดนะครับเสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เราก็จะใช้บ่อยๆอยู่ครับ โอเคนะครับภาษาจีนก็จะใช้บ่อยๆอยู่นะครับ这种人น่ะ这种人อ่าถ้าเราพูดก็คืออะไร ตอนเราออกเสียง这种人这种人อ่าเปรียบเทียบให้ก็คนชนิดนี้คนแบบนี้ อ่าจะมีความหมายที่ไปทางลบนะครับ这种人不要跟他说อ่าคนแบบนี้อย่าคุยกับเขาเลยนะครับ这种人这个种นะครับ种เดี๋ยวก็จะแปลว่า พืชพันธุ์นะครับอ่าโอเค一种หนึ่งชนิด三种สามชนิด多种ก็คือหลายชนิดใช่ไหมครับ这种人คนแบบนี้นะครับโอเคต่อไปเราก็จะรู้เสียงจุ้งจุ้งนี่จะเตียงอะไรบ้างนะครับจุ้งเขียนเหมือนกันนะครับตัวอักษรก็เขียนเหมือนกัน จุ้งโอเคมันจะ คู่กับตัวอะไรเนาะจุ้งเบียร์ปลูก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 โอเคอะไรที่ข้างในนี้ครับจุ้งตี้ ก็คือคู่กับคำศัพท์ของเรานะครับ อ่าจุ้งตี้ อ่าโอเคนะจงตี้ก็คือคำศัพท์ของเรานี่แหละอ่าจงจง จงตี้他干什么的他种地种地ก็คือทำนาทำไร่ทำนา他干什么的他种地โอเคนะครับอันนี้ก็คำศัพท์เราทั้งสามตัวนะครับ ไอ้นะครับตี้เตอเขอจุ้งจงสามตัวนะครับส่วนจงนี้เมื่อกี้เราเตียงเป็น คำหรือเตียงเป็นวลีสั้นๆจะมีคำว่าจงจงต่างหากแปลว่าเมล็ดพันธุ์นะครับอี้จงหนึ่งชนิด三种สองชนิดใช่ไหมครับ多种ก็หลายชนิดอีกคำนี้ใช้แปลว่า这种人อ้าวคนแบบนี้นะครับส่วนจงจงก็จะคู่เลยตัวเดียวก็คือจงตี้จงตี้ก็คือทำไร่ทำนาครับก็คือบทนี้มันง่ายๆมีคำศัพท์แค่สามตัวนะครับดังนั้นก่อนที่จะจบเราก็มาสรุปก่อนว่า บทนี้ที่เราเรียนมานี้พยัญชนะกี่ตัวเสียงสระกี่ตัวนะครับโอเคตัวแรกนั่นก็声母ก็คือเสียงพยัญชนะใช่ไหมครับ声母ที่เราเรียนนี้มีอะไรบ้างอ่าโอเคเตอ อ่า声母จะมีเตอ ต่อไปเคอ เคออีกตัวหนึ่งจื โอเคสามตัวอันนี้ก็คือ声母เสียงพยัญชนะมีสามตัวต่อไป韵母เสียงสระ ใช่ไหมครับอ่า韵母ก็คือเสียงสระอ่าเสียงสระมีกี่ตัวครับ สระอี ต่อไปสระเออ อันนี้ถึงตัวนี้เคอเออใช่ไหมสระเออมีแล้ว จืองอ่าสระองโอเคก็มีสระ สามตัวนะครับจากนั้นบทนี้เราจะมีเสียงพยัญชนะเต เตแล้วก็เค เค อันนี้จื จืนะครับส่วนเสียงสระมีอี เอ อง ครับอีกรอบนะครับเสียง เสียงพยัญชนะมี เต เค จื โอเค韵母เสียงสระมีอี เอ องโอเคครับเสร็จแล้ว对话对话ของเมื่อกี้มีอะไรบ้างก็คือสนทนา对话对话มี对话ที่เราของเราเมื่อกี้มีอะไรครับ他家有地吗ใช่ไหมครับ他家有地不他家บ้านเขานะครับ有地不อันนี้เป็นเสียงสั้นๆ他家有地不อ่าเสียงสั้น他家有地不อ่าอันนี้ A เป็นคนถามใช่ไหมครับเสร็จแล้ว B ตอบว่า B ตอบว่า有อ่าโอเค他家有地可种อันนี้คือบทสนทนาของเรานะครับโอเคเราอ่านสักรอบนะครับ对话สนทนา นะครับ对话สนทนา他家有地不他家有地不 B ตอบ有他家有地可种อ่า有他家有地可种มีบ้านเขามี มีไร่มีนาที่ทำได้อ่ามีไร่มีนาให้ทำครับวันนี้ก็แค่นี้นะครับเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ